ทานส้มตำค่ะ อืมตาเอ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ เช้าวันนี้ก็ได้ของเล่นใหม่มาให้เด็กๆเล่นนะคะ แม่นุกค่ะ มีท่านผู้ใหญ่ใจดีซื้อผ่านทางแม่นุกนะคะ ให้กับแม่น้อยมาฝากเด็กๆที่บ้านสามบุญค่ะ ก็เลยเอามาให้หมิวน้อยเล่นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปเล่นกับพี่ๆทีหลังค่ะ <laughs> มีผีเสื้อด้วยนะคะ มีผีเสื้อด้วยค่ะ หลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ อะไรคะลูกนี่คืออะไรเอ่ยอ่ะลูกอ่ะ คืออะไรเอ่ยคะ ผีเสื้อก็มีค่ะ วันนี้นะคะก็อากาศร้อนนะคะ ตื่นเช้ามาก็เหมือนเดิมค่ะ ทำบุญตักบาตร แล้วก็มาทำความสะอาดกรงให้กับเด็กๆนะคะ เปลี่ยนทรายแมวเปลี่ยนน้ำให้อาหารกับเด็กๆนะคะ ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ ตั้งแต่ตีห้านะคะ เด็กๆก็เรียก <laughs> ประมาณตีห้านิดๆเด็กๆก็เรียกแม่น้อยแล้วค่ะ ลงมาหาถึงเสียงถึงเงียบไปนะคะ ได้กินออเดิร์ฟนิดนึงก่อน ก่อนที่จะได้กินช่วงช่วงประมาณเวลานี้นะคะ เอ้า ตบด้วย เล่นเลยค่ะ ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากแม่นุกมาให้แม่น้อยนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ค่ะ ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ เนี่ยค่ะ พี่ๆก็พากันกินอาหารแล้วแม่น้อยก็ ปรับเปลี่ยนมุมของพี่ๆกรงใหญ่นะคะ คือเลื่อนออกมาเลื่อนออกมาทำความสะอาดอย่างเงี้ยนะคะ เลื่อนออกมาทำความสะอาด แล้วก็ เอาอันนั้นไปแทนอันนี้ค่ะ เอ้ยสนุก เอ้ยหรือยังไงคะอืมมีผีเสื้อด้วยลูก เล่นเลย เล่นเลย น้องบุญบุญถึงนะคะ เล่นผีเสื้อค่ะบุญถึงค่ะ พี่ๆกรงใหญ่ก็รอก่อนนะคะ พี่ๆกรงใหญ่รอก่อนนะคะ ลูก เดี๋ยวแม่น้อยให้เล่นนะคะ ใจเย็นๆค่ะ นี่ค่ะ อืม มันคืออะไรลูก ที่เล่นที่เล่นของของเล่นชิ้นใหม่ มันคืออะไรครับอ่ะดูสิดูสิ ชอบไหมครับ ชอบทุกอย่างเลยครับ มีอะไรให้เล่นก็เล่นครับผม เล่นเป็นทุกอย่างเลย อ้าว บุญถม เป็นไงลูก บุญถมก็เล่นเลยนะ บุญถมก็เล่นเลยลูก อืม อันนี้น้องบุญทอง น้องบุญทองกับน้องบุญเงินค่ะ เอ้า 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 <laughs> ยืนดูท่ายืน น่ารักมากเลย นะคะ โอ้ โอ้ ติดที่ขา ติดที่ขา นะคะ อืม เด็กๆที่กรงใหญ่กับพี่ๆรอก่อนนะคะลูก ทีละ ให้เด็กๆให้น้องๆเล่นก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเข้าไปหานะคะ เอ้า วันนี้ทำไมไม่กระดุกกระดิกล่ะลูกติดขา กำลังน่ารักนะคะ เด็กๆกำลังน่ารักมากเลยค่ะ หน้าตาเอ้ย เอ้า เอ้า ดูพี่บุญทอง ดูน้องบุญทอง บุญทอง เล่นไหมเร็วบุญทองเร็ว บุญชู บุญชู อ่า บุญชูครับ บุญชูครับ บุญเงิน บุญเงิน บุญเงินค่ะ บุญเงิน บุญเงินค่ะ บุญ บุญถึง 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 บุญทอง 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 บุญทองครับ บุญทอง เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> บุญทองครับ บุญทองครับ บุญชู บุญชู บุญชูครับอ่ะลูกอ่ะ บุญชูครับผมอ่ะลูกอ่ะ บุญเงิน บุญเงินค่ะ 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 <laughs> บุญเงินค่ะ บุญเงิน บุญทอง บุญทอง มาฝั่งนี้ลูกมา บุญทองค่ะ เนี่ย มาทางนี้เร็ว บุญเงิน อ๋อ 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 <laughs> ลงมา ลงมาลูก ลงมาเร็วๆลูกเร็ว ลงมา ลงมาเร็วๆค่ะ <laughs> บุญชูลูก บุญชูอ่ะลูกอ่ะ อ่ะบุญชูเร็วๆคนเก่งเร็ว เล่นโชว์หน่อยครับ เร็วๆคนเก่ง อ๋อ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 มาฝั่งนี้ลูก ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็เกี่ยวกันแล้ว แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปเด็กๆบ้านสามบุญนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า กับพี่ๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม